สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวสถานปฏิบัติธรรมนะครับสถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่อำเภอ พนมสารคามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ อดีตนะฮะอดีตก็คือได้ชื่อว่า ศักดิ์สิทธิ์นะและก็มีความขลังในเรื่องของ เอ่อสิ่งลี้ลับนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ก็คงเป็น ในส่วนของสิ่งที่หลงเหลืออยู่นะครับ ซึ่ง สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับนี่ฮะทางหลวง พ่อซ่วนนะครับ หลวงพ่อซ่วนเป็นคนสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งท่านก็ได้มรณภาพไปค่อนข้างนานนะครับ ก็ยังคงหลงเหลือนะครับ คงหลงเหลือในสิ่งที่ เอ่อโบราณเอ่อสิ่งที่ท่านได้สร้างไว้ที่นี่นะครับ ซึ่งคนรุ่นหลังก็ได้มาบูรณะปรับปรุงนะครับ เมื่อก่อนก็ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างไปช่วงหนึ่งนะครับ ตรงที่เห็นเนี่ยนะครับ ตรงนี้คือ รูปของหลวงพ่อซ่วนนะครับ ซึ่งแกได้มรณภาพไป ไปนานไปนานมากแล้วนะครับ นี่คือรูปของท่านนะฮะ แล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่านได้สร้างขึ้นมา ตั้งแต่สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วท่านก็มีชื่อเสียงในเรื่องของเอ่อคาถาอาคมมหามหาเสน่ห์นะครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็คงหลงเหลือแต่ในส่วนของรูปปั้นที่ท่านปั้นนะครับ ก็ทางทางที่นี่เขาก็ได้มาจัดทำเป็นในส่วนของ เอ่อสถานที่ให้คนมากราบไหว้มาสักการะนะครับ หลวงพ่อซ่วนเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ท่านก็ได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีวิชาอาคมแก่กล้านะครับ เป็นพระที่ชอบช่วยเหลือ ผู้คนนะครับ อย่างรูปถ่ายที่เห็นอยู่ ตอนนี้นะครับ ก็คือ รูปรูปนี้ถ่ายเมื่อตอนที่ท่านอายุ หกสิบ ปีนะครับ ถ่ายเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ วันที่ผมมานะครับ วันที่ผมมาถ่ายทำรายการมาถ่ายทำคลิปนี้นะครับ ผมก็ ต้องมากราบไหว้สักการะ ขอขมานะครับ ขออนุญาตท่านนะครับ ไม่ได้มาลบหลู่แต่ประการใดนะฮะ ที่นี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีความขลังอยู่ในตัวนะครับ ไม่ได้มาลบหลู่ด้วยประการใดๆทั้งปวงนะครับ หลังจากไหว้พระแล้วก็ ไหว้หลวงพ่อซ่วนแล้วนะครับ เพื่อขอขมาลาโทษนะฮะ เดินเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมาเจอนี่นะครับ ก็คือหุ่นปั้นเสือบี้นะครับ เสือบี้นี่เป็นเสือทางภาคใต้นะครับ ทางจังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นเสือที่ปล้นคนรวยช่วยคนจนนะครับ เมื่อครั้งที่เสือบี้ตายเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องเล่าว่ามาเข้าฝันทางหลวงพ่อซ่วนนะครับ ให้ ไป นำร่างมาประกอบพิธีนะฮะ ทางหลวงพ่อซ่วนก็เดินทางไปที่พัทลุงแล้วก็ไปนำร่างเสือเสือบี้นี่มานะครับ ก็คือตัดมาเฉพาะท่อนบนนะครับ ที่เห็นเป็นหุ่นปั้นตัวนั้นนะครับ ก็คือภายในเนี่ยจะเป็นกะโหลกของเสือบี้นะครับ ผู้คนที่มากราบไหว้ ขอพรเสือบี้นี่นะครับ ก็จะมาในเรื่องของโชคลาภวาสนานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ ทวงหนี้สินนะครับ ใครที่มีลูกหนี้เหนียวหนี้นะครับ ก็จะมาไหว้วานเสือบี้นี่ให้ไปช่วยทวงถามให้นะครับ ก็มีเรื่องเล่ามานะครับ หลากหลายนะครับว่า คนที่มาไหว้วานเสือบี้ทวงหนี้นะครับ พอรุ่งเช้าขึ้นมาเนี่ยครับ ลูกหนี้นำเงินมาใช้เลยนะครับ เพราะเขาบอกว่ามีคนไปทวงถามเขาถึงบ้านเลยนะฮะ หุ่นปั้นที่หลวงพ่อซ่วนปั้นขึ้นมานะครับ ในที่นี่นะครับ มีประมาณสองร้อย สองร้อยหุ่นปั้นเลยนะครับ บรรยากาศที่ทางสำนักสงฆ์เขา บูรณะขึ้นมานะครับ ถูกจัดวางไว้เนี่ยก็ ยังคงไว้ซึ่งความขลังนะครับ ดูแล้วนี่ก็น่าเกรงขามมากๆนะฮะ ใครที่ได้มีโอกาสเข้ามาที่สำนักสงฆ์หลวงพ่อซ่วนแห่งนี้นะครับ หุ่นปั้นที่หลวงพ่อซ่วนปั้นขึ้นมานะครับ ทุกตัวตนนะครับจะมี ตัวตนจริงๆนะครับ ก็คือภายในนี้จะบรรจุด้วยอัฐิของคนตายจริงๆนะครับ จากคำบอกเล่าของชาวบ้านนี้ก็คือใครที่ตายแล้ววิญญาณเฮี้ยนๆเนี่ย หลวงพ่อซ่วนก็จะไปเสาะแสวงหามาปั้นเป็นหุ่นนะครับ ตรงส่วนที่เห็นเนี่ยนะครับ ตรงนี้คือ คือรูปปั้นที่หลวงพ่อซ่วนแกแกปั้นไว้นะครับ ตามข้อมูลที่มีนะตามข้อมูลที่มีคือ รูปปั้นที่ท่านปั้นพวกนี้นะครับ มีมีตัวตนจริงนะครับ มีตัวตนจริง เพราะว่า แกจะเอาพวก อัฐิหรือพวกกระดูกของ ของคน ที่มีตัวตนจริงๆนะครับ มามาใส่ในรูปปั้นนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยมีเป็นชื่อบอกอยู่นะครับ อย่างอย่างรูปปั้นผู้หญิงคนนี้นะฮะชื่อมีป้ายชื่อบอกว่าคนนี้ชื่อชื่อบัวนะครับ ชื่อบัวนะ คนนี้ชื่อผันนะครับ คนนี้ชื่ออีนะฮะคนนี้ชื่อ ชื่อปองนะครับนะครับ ก็คือรูปปั้นพวกนี้นะครับ หลวงหลวงพ่อซ่วนแกเอาอัฐิของคนจริงๆครับ ก็คือตามชื่อนี้มามาใส่นะครับ มาใส่จะเห็นว่า มีเยอะมีมีเยอะมากนะครับ มีเยอะมาก ก็ เป็นสิ่งที่หลวงพ่อซ่วนแกชื่นชอบเมื่อก่อนนะครับ ตามข้อมูลที่ผมมีนะฮะ ก็ปัจจุบันนี้ก็มีผู้คนนะครับ มีผู้คนมากราบไหว้มาสักการะมาขอโชคขอลาภ เอ่อง่ายๆตรงๆก็คือมาขอหวยนะฮะในในในสถานที่แห่งนี้นะครับ ตามรูปปั้นแห่งนี้นะครับ หลังจากที่หลวงพ่อซ่วนท่านได้มรณภาพไปก็หลายปีนะครับ ก็คือ ก็ยังคงหลงเหลือในสิ่งที่ที่ที่ท่านได้ทำไว้นะครับ เมื่อได้ทราบว่าหุ่นปั้นทุกตัวเนี่ยนะครับมีอัฐิของคนตายนะฮะ การเข้ามาเยี่ยมชมหรือเข้ามา ที่สำนักสงฆ์หลวงพ่อซ่วนแห่งนี้นะครับก็ยังคง มีมนต์เสน่ห์ถึงความขลังนะครับ เพราะฉะนั้นว่าการมาที่นี่นะครับก็ต้องจิตแข็งนิดนึงนะครับอย่าวอกแวกนะฮะ เพราะว่ายิ่งรู้ความจริงเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่ง เกิดความหลอนนะครับถ้าใครจิตตกนะครับ ส่วนตรงนี้คือศาลตายายนะครับก็คือเจ้าพ่อโคตวยและเจ้าแม่โหตีนะครับ ตามข้อมูลที่มีนะครับก็คือสองตายายนี้เป็นเจ้าของ ที่ดินแห่งนี้นะครับซึ่งหลวงพ่อซ่วนแกก็ได้ปั้นรูปปั้นของสองตายายนะครับผู้คนที่มา เที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับมากราบไหว้ก็คือจะขอเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานและก็ในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่นะครับยิ่งเจอรูปปั้นเยอะนะฮะ รูปปั้นบางตัวบางรูปปั้นนะครับบางหุ่นนะฮะก็มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมนะฮะ เดินเข้าไปข้างในนี้ รูปปั้นเนี่ยถูกจัดวางเรียงรายกันเยอะเยอะเยอะมากนะครับเยอะไปหมดเลยนะครับ เหมือนเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้คือไอ้แดงนะครับไอ้แดงก็คือเป็นเด็กวัดนะครับก็คือเป็นเด็กของ ชาวบ้านแถวนี้นะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตนะฮะ ซึ่งวิญญาณของไอ้แดงตอนนั้นก็ถือว่าเฮี้ยนน่าดูเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อซ่วนก็เลยอัญเชิญวิญญาณแล้วก็อัฐินะครับมาปั้นเป็นหุ่นตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ผู้คนนี้ก็จะมา กราบไหว้ขอพรกับไอ้แดงนะครับสิ่งที่เขาเอามาแก้บนเนี่ยก็คือเป็นของเล่นนะครับเป็นของเล่นเป็นพวกปืนพวก ชุดพวก อะไรหลายๆอย่างนะครับพวกขนมพวกนี้นะครับ ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งเจอรูปปั้นเยอะ ขึ้นมากเท่านั้นนะครับ ใครที่จะมาที่สำนักสงฆ์หลวงพ่อซ่วนแห่งนี้นะครับ ถ้าเป็นคนขี้กลัวหน่อยนะครับก็ควรจะมาช่วงกลางวันนะครับช่วงบ่ายๆนะครับอย่ามาช่วงเย็นนะฮะเพราะยิ่งอากาศ หรือว่า แดดร่มลมตกนะครับ ความมืดครึ้มเนี่ยจะเข้ามาปกคลุมนะครับตอนนั้นบรรยากาศยิ่งจะวังเวงนะฮะ นี่ขนาดผมมากลางวันนี้ผมเดินเดินอยู่นี่นะฮะ เห็นรูปปั้นแต่ละ ตัวแต่ละหุ่นรูปปั้นแล้วนะครับก็ยังรู้สึก หลอนหรือวังเวงอยู่เหมือนกันนะครับ เข้ามาอีกนิดนึงนะครับก็จะมาเจอปลัดขิกนะครับปลัดขิกหางหนูนะครับ เพชรพญาธร เป็นปลัดขิกที่สร้างจากหินทรายนะครับ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีความขลังนะฮะ ที่หลวงพ่อซ่วนแกได้สร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในเรื่องของเมตตามหานิยมนะฮะ เพราะว่า ปลัดขิกนะครับของหลวงพ่อซ่วนนี้ก็เคยเอาให้นางงามคนหนึ่งนะครับไปประกวดนะฮะก็ได้ตำแหน่งนะครับเป็น Miss Thailand World นะครับ ซึ่งตอนนั้นพอเรื่องถูกเปิดเผยขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้หลวงพ่อซ่วนเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ตามข้อมูลนะครับก็คือปลัดขิกตรงนี้นะครับคือโดนขโมยไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ทีนี้ว่า คนที่มาขโมยนี่เอาไปไม่ได้นะครับเอ่อเครนที่ยกปลัดขิกตรงนี้หักนะครับก็เลยต้องทิ้งไว้นะฮะ จอมปลวกที่เห็นนี่นะครับจริงๆแล้วข้างในนะก็คือเป็นรูปปั้นฤาษีนะครับด้วยความที่สถานที่นี้เก่าแก่นะครับ ทำให้ปลวกนี่มาทำรังนะครับหุ้มองค์ฤาษีจนมองแทบไม่เห็นเลยครับ หลังจากตรงนี้ไปนะครับเส้นเส้นทางตรงเนี้ย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะไปไหนนะครับ อ๋อทางทางลงคลองเหรอ อ๋อก็ไม่มีอะไรแล้วก็ก็น่าจะสุดแล้วนะครับ รูปปั้นหรือองค์พระที่นี่ก็ ค่อนข้างเยอะนะครับก็ตอนนี้ผมก็เดินชมดูอยู่ เอ่อเกือบจะรอบเกือบจะครบแล้วนะครับมีทั้งรูปปั้นที่เป็น องค์พระองค์เทพนะครับแล้วก็รูปปั้นในส่วนของ ของเอ่อ ที่มีโพรงกระดูกนะครับที่หลวงหลวงพ่อซ่วนแกแกแกปั้นนะครับ ซึ่งส่วนมากมันจะอยู่ทางทางโซนด้านหน้าตรงโน้นนะฮะ แต่ลึกเข้ามาภายในลึกๆเข้ามาภายในเนี่ยจะจะเป็น จะเป็นรูปปั้นก็เหมือนกับเป็นแดนสวรรค์นะครับเป็นแดนสวรรค์ของ ของเออที่ท่านทำไว้นะครับ เพราะในนี้ก็เห็นจะมีแต่พวกองค์เทพองค์พระนะครับ ใครที่ชอบเรื่องลี้ลับนะครับเรื่องอาถรรพ์เรื่องความขลังนะครับ สำนักสงฆ์ หลวงพ่อซ่วนที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับที่ควรมานะครับมาสักการะมาไหว้พระขอพรขอโชคขอลาภกัน ขอบคุณครับ